ก็พร้อมกันแล้วนะครับ ที่จะออกเดินทางกับ มาสด้า บีที 50 คันนี้นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยในช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับ เป็นคำว่าเพจนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ จะชื่อว่านิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ในช่องทางของเพจนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าอำเภอกันทรวิชัยนะครับ เราจะไปส่งมอบกันนะครับกับ มาสด้า บีที 50 คันนี้ ในค่างวดแค่ 4,000 กว่าบาทจริงไหม วันนี้ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันแท้แน่นอนนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับไปส่งมอบกันดีกว่ากับ มาสด้า บีที 50 ปี 2013 กับพี่ธนยศนะครับหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วัดธนยศนะครับ แล้วก็ทีมงานคุณภาพเราจะไปส่งมอบเขาพร้อมกันนะครับ ลมแรงอากาศลมดีครับ วันนี้ไม่ร้อนนะครับ เย็นเย็นสบาย กับวันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไปส่งมอบกันดีกว่า ไปกันเลยครับ พร้อมหรือยังนะครับกัน มาสด้า บีที 50 นะครับ เราก็จะไปส่งมอบกันเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ สวยจริงแม่นะครับ ราคาอยู่ที่ 238,000 บาท ใครอยากได้แบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ จะพาท่านมาสู่รถสภาพดีๆ สวยๆครับ คันนี้นะครับ แคปเปิดได้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถเรามีมาตลอดนะครับ มีเข้ามาตลอดนะครับ แบบว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้นะครับ เสียพงครับเบาะแคปนะครับ ลงแว็กให้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีฝุ่นนะครับไม่ได้เช็ดลงแว็กครับ กระจังหน้าพอแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะลอกนะครับ สีมันจะล่อนนะครับ ก็เอาแค่นั้นเช็ดพอแล้วนะครับ เอาแค่เบาะแคปด้านในนะ ตัวรถพอแล้วเดี๋ยวสีมันจะถลอกนะครับ เพราะว่าเช็ดเยอะเกินไปนะครับ ลูกค้า <laughs> นี่ต้องเน้นความสะอาดนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับรถเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดมีไหมมีครับ เก็บต้องฝาท้ายนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมกับพี่ธัญยศก็จะไปส่งมอบลูกค้าที่อำเภอกันทรวิชัยนะครับคันนี้ 238,000 บาทนะครับ บางทีคนก็บอกว่าข่อยซื้อแค่170,000หนึ่งรุ่นนี้160,000 170,000ผมบอกได้เลยมันมีตั้งแต่ปี 14 13 14 15 ขึ้นมานะครับ อันนี้ปี 10มันมีตั้งแต่ปี 08 09 10 นะครับ มีหมด อันนี้ปี 13 นะครับ มันอยู่ที่ปีรถแล้วก็สภาพรถนะครับ แล้วก็รถหลายมือไม่หลายมือ ส่วนรถมาสด้านะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถมาสด้านะครับ ลูกค้าต้องคำนวณไว้ว่ามันมีสายพาน timing เหมือนวีโก้เหมือนกันนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ต้องเปลี่ยนสายพานแต่ให้ดีต้องคือ 100,000 กิโลเปลี่ยนสายพาน timing ไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ คันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้า รุ่นนี้190,000ลูกค้าก็น่าจะอีกหนึ่งรอบนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งรอบสองรอบนะครับ ก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนะครับ เราก็ต้องชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ เพราะว่า ถ้าสายพาน timing ขาดมารถแต่ละคันนะครับ บอกได้เลยว่าคันอาการค่าซ่อมหนักนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบกันแล้วนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจอยากได้รถมือสองแบบนี้ต้องกดติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีว่ายังไงนะครับ คันนี้ก็รอคิวนะครับ วันที่ 24 นะครับ ก็จะไปส่งมอบอยู่ที่อำเภอ โพน อำเภอศรีรัตนะนะครับ จังหวัด หนองคายนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าดาว 300,000 ก็รอจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ ส่งมอบจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ก็รออยู่ที่อำเภอ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภออะไรนะครับ เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ก็วันนี้ก็จะให้ลูกค้าได้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับรีโวก็จัดแล้วนะครับเหลือ1 D-Max นะครับ ลูกค้าก็ใครสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองกดติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์เลย วันนี้ไปสวัสดีบ้านลูกค้ากันดีกว่านะครับ กับความชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับ บริการไฟแนนซ์ออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ถึงหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมกับพี่ธนยศนะครับ มาอีกแล้วนะครับ เนี่ย
กำลังออกมา
นะครับ ก็กลับมาได้มาส่งพี่คันที่สองบอแมนนะครับ ตกใจ
พี่คันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับเพิ่นก็เลยเอาป้ายทะเบียนมาให้นะครับเพราะว่าถือสองตัวตรง โอ้สองตัวโตด
นะครับ
ว่าเรียนว่าเรียนพี่น้อง
วันนี้นะครับขอ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่
ครับครับสวัสดีครับ
หมอนะครับวันนี้คันนี้นะครับ ผมกับพี่ธนยศก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยนะครับ กับ มาสด้า BT 50 คันนี้นะครับ วันนี้ส่งมอบถึงหน้าบ้านจริง เดี๋ยวจะหาว่าทำเป็นคอนเทนต์นะครับ อันนี้จัดไฟแนนซ์ค่างวด 4,000 กว่าบาทจริงไหมพี่
จริงครับ
แท้แน่นอนไหมวะ
ครับแต่แน่นอนครับ
หลังจากที่ว่ามือนั่นไปเบิ่งรถกับมือนี่เป็นยังไงบ้านเนี่ย
โอ้ผิดกันหลายครับ
คนละคันเลย
คนละขั้นเลยครับบ้านผม
เงิน
นะ
ติด
บ่หลายก็ซื้อได้ครับผม
เนี่ยได้ใช่ไหมพี่อันเนี้ย
เงินไม่เยอะก็ซื้อได้ครับผ่อนสบายสบาย
เนี่ย อันนี้ผ่อน 4,000 ของพี่ผ่อนกี่บาทละ 3,000 นะครับมิซูมือเดียว
3,000 กว่าบาทครับ ของผมมิตซูบิชิไททัน
อันนี้พี่มาด้าผ่อน 4,000 ตัวสูงนะครับ อันนี้ 4,000 กว่าบาทนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่ธนยศมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมพาดูรถกันก่อนกับคันนี้ Mazda BT 50 Pro นะครับ ปี 2013 คันนี้ล้อแม็กแต่งนะครับ เป็นล้อรุ่นอย่างดีแพงด้วย ผมบอกเลยว่าล้อรุ่นนี้แพงมากนะครับ ก็แพงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคราบน้ำเดี๋ยวค่อยไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมคนเดียวอยู่โคราชนครราชสีมา ผมขับมาส่งนะครับ วันนั้นก็คือ ขับมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ลูกค้าไปดูรถที่ร้านนะครับ ก็เห็นว่าคันนี้ก็เลยจะจอง ก็เลยจัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะดำเนินการอะไรต่างๆ ให้ลูกค้านะครับ ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้าไปใส่ไฟตัดหมอกนะครับ ผมซื้อไว้แล้วยังไม่ได้ใส่ให้เพราะวันนี้มาส่งรถก่อนนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ อันนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ เราก็ ล็อกรถไว้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็อยู่หน้าบ้านลูกค้าจริงนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้ก็สัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ กับคันนี้ มาสด้า BT50 นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นนะครับพี่เนาะถูกใจไหมวันนี้ถูกใจจริงๆนะครับ
ครับถูกใจครับถูกใจดีครับ
ทางร้านเราบริการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างพี่
ครับดีครับ
จัดง่ายไหม
จัดง่าย
ผมสิว่าให้ฟังเลย
พูดง่ายครับ
ง่ายนะครับเงื่อนไขง่าย
ครับ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากมายครับ
ๆนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ว่านะครับจัดให้ง่ายๆนี่นะครับ
อันนี้ไปถอดป้ายให้พี่เขานะครับ32เพิ่นซื้อตั้ง23 32เพิ่นบอกกลับนี่เห็นบ่นี่เลขกลับนี่เลยโอ้ยงวดเมื่อกี้นี่ แล้วบ่ได้ซ้ำ
นะครับ
เฮ้ย
นะครับ เดี๋ยวเรามามอบเสื้อกันดีกว่านะครับ กับ
เอาไปได้ไปเบิ่งนั่นร้านอะไรเนี่ยเนาะ
ผ้าเช็ดตัว
เดี๋ยวผมไปเอามาปลาร้าเดี๋ยวผมเอามาสู่โอ้ยพอดีละเดี๋ยวไปเอาอันไส้นั่นเรียบร้อยเลย
นะครับ
ปลาร้าเราหมดนะครับไม่มีใครติชมเรื่องปลาร้าว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นเลยบ่ได้กินนี่แหละครับพี่น้องคันกินแล้วก็ส้มได้ว่าแซ่บบ่นะครับติดตำนี้มาได้บ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็บอกผมได้นะครับ
เริ่มคอมเมนต์มาแล้วครับ ตอนนี้ว่าแสบแสบตอนนี้
ถ้าว่าคันว่าบ่แซ่บผมก็บ่อยากเฮ็ดมาให้กินนะของต้อน พี่
ไปวันนี้แล้วที่เอาครับ
ผู้ใดมาทีหลังเลยบ่ได้กินปลาแดกได้พี่น้องผู้ใดกินก้อนก็สิคอมเมนต์มาแน่นะครับว่าอร่อยปลาร้าอร่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจผลิตเพื่อจะมาให้กินให้ต้อนนะพี่น้องเนาะ
ได้เฮ็ดเข้มเลยเถาแก่ปลาแดกว่าผมกินจางบ่ได้
บ่ <laughs> เค็มผมกินในเบิด ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับกินในเบิด เบอร์ L อ๋อพี่ผู้ชายอันนี้เอามาไว้ให้แฟนไปพร้อมเลยตัวนี้
ครับ
เนี่ยจะได้ใส่กันนะครับเนาะนี่เสื้อที่สวยจากทางร้านเรานะครับตัวละไม่แพงนะครับ230ต้นทุนที่ผมซื้อแจกนี่
นะครับ นะครับ ขอภาพนิ่งหน่อยครับ
เพราะว่าลูกค้าซื้อรถผมคันละ200,000หมดเนาะ <laughs> เนาะก็เลยจะเอามาให้นะครับเอาไปจิ้ม
นะขอภาพนิ่งก่อน
ภาพนิ่ง
หนึ่งสอง
อย่าเฝ้าลุกขี้หัวกัน
หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่งสอง เดี๋ยวไป
ครับมา
โอ้ยอ้วนขึ้นหลายแล้วผมก็ได้น้ำหนักเกิน
ครับ นะครับไม่เป็นไรนะครับเรา ปีหน้าค่อยลดนะครับ เราก็จะหากันลดน้ำหนักปีหน้านะครับ
ครับ
ปีนี้เราจะได้เริ่มลดน้ำหนักแล้วนะครับพี่เขาก็ เขาเฮ็ดอาชีพยังครับพี่
ผมทำหน้าครับ
ครับพี่แจ้งเจ้าหน้าที่ไปทำนานะครับ
ครับ
อาชีพเกษตรกรก็ซื้อได้นะครับบางคนว่าซื้อบ่ได้มาหาผมเลยซื้อได้แถมงวดถูกอีก 4,000 กว่าบาท
ผมมีหนีมันยังมัก
ผู้มีหนี้ <laughs> แม่นไผมีหนี้แต่ตกใจตรง
ครับ
มักคักธนาคารเป็นหยังบ่รู้คือกันมักเด้
มักคนมีหนีสิ
มักคนมีหนี้ครับ
ครับ
<laughs> มื้อนี้ผมก็มาส่งมาด้านะครับมาด้าบีที50คันนี้แล้วนะครับ คันขาวจบกันแล้วนะครับจังไปเบิ่งเอาอยู่ร้านไปซ้อมเอาน้ำมันเคยย่อนยำยางนี่เห็นมันน่ะลองเบิ่งหอยนะหอยน้ำมันเครื่องเรา
คอยแล้วมันเครื่องนะดี
คันนั้น
ห้อยโดนแล้วห้อยโดนแล้ว
ผมบ่ซ้อมให้นะขายตามสภาพมีคนแจ้งไหม
นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
มาดู
ใครรอนะครับนี่เลยนะครับนู่น
ที่ ดีป่ะครับพี่
โอ้ดีครับ
ฟังจากเสียงเจ้าของนะ
นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูไกลๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยนะครับ จอดอยู่นู่นเลยเนี่ย
ขี่ดีขับดีทำไมพี่ถึงขาย เพราะว่าอยากได้ขั้นไหม
อยากได้ขั้นไหม
แมนครับคนเฮาก็ต้องเปลี่ยนไปนั่นเหมือนกัน มันเป็นตอนเดียวผู้ใดอยากเอาไปแกงง้อยแกงควายแต่ผู้
ครับ
ยังก็ผู้หน้าเพิ่นยังบ่เอาแล้วเพิ่นเอาขั้นใหม่คือกันเนาะ เพิ่นจะไปแกงง้อยเพิ่นยังบ่ได้เอาขั้นใหม่เนาะ พูดละครับขั้นพูดละเดี๋ยวไปตามไปเบิ่งว่า ว่าสิขายจักบาทนะให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเอาขั้นนั้นละขั้นนั้นละ เจ้าของก็อยู่นี่ก็บอกว่าขี้ดีเพิ่นอยากเปลี่ยนรถคันใหม่ซื่อๆครับ
ประหยัด เปลี่ยนคันใหม่อย่าเอาคันใหม่ซื้อครับ
อย่างนั้นไหม น้องธรรมดาคนเฮาบางที่จะไปเฮ็ดงานไกลๆนะครับที่พนักงานพิเศษก็รับเหมาก่อสร้างต่อเติมแถวกันทรวิชัยมหาสารคามกาฬสินธุ์ไปบ่ครับ
ไปกันครับ
กาฬสินธุ์ก็ไปนะครับนี่โทรหานิพนธ์ได้คันอยากได้งานจากเพิ่นแต่ว่าผมสิเอื้อนไปลองงานมันก่อนถ้าเฮ็ดงานผมจะสิย่องต่อ
ไปหมด
<laughs> ครับ
ถ้างานดีปุ๊บผมจะรับสร้างบ้านขายก็อาศัยอ้ายให้ไปเฮ็ดซอย
ครับ
เนาะ
ครับผม
เหมาค่าแรงพอได้อยู่ร่วมกันนะครับแมนครับผมไปพึ่งมาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ
อยู่ร่วมกันได้ ครับ
ซื้อรถผมก็มีเฮ็ดหลังคาอยู่ไม่อยู่หลังบ้านอันนั้นสิไปเบิ่งบ่เนี่ย
พอดีเลย
นะซูมเบิ้งกันแล้วซูมเบิ้งแล้วซูมไปแล้วนะครับใกล้ๆ
เอาวะ สวมเบิ่งแล้วบ่ อย่าเบิ่งหลายพี่น้องก็สิแบบว่าโอ้ยอยากเบิ่งอยากเห็นเขาต้องแบบค่อยๆเปิดออกทุกคน <laughs> ก็เซ็นเอาป้ายทะเบียนบ่มีบ่หนึ่ง
มันนั่นแจกว่าครับอยู่หลังเบาะ
เรือหลังบ้านเรือหลังรถโอเคบ่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปจัดการเอาส่วนที่เหลือรถคันนี้ตอนที่
ครับ
นี่ผมใส่ไหมได้เห็นปะ
ครับ
ใส่แล้วสวยไหม มันก็เป็นคนละคันได้อันนี้ก็ใส่ให้เพิ่นใหม่ได้เนี่ย
ติดไปเลยคนละคันเลย อืม
คันนั้นใส่ไปโอ้มา
ใส่ ใส่แล้ว
บ่มี <laughs> มีแต่มาแต่ละมัน
มีมาน้ำมันเลยซ้ำมันก็ดีแล้ว
แต่ว่าติดฟิล์มให้ใหม่เหมือนกันสีเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
ก็โอ้
คิ้วซุ้มล้อใส่ใหม่เรียบร้อยนะครับ
ซุ่มล้อนี่ก็ใส่ใหม่จักพันมา ผมลืมเบิ่งบิน
ไม่รู้ไม่แต่มันบินมัน10,000 กว่าบาทเวทเสร็จแล้ว
แม่นคิวซุ่มล้อมัน
พูดแล้ว อืม แตะกี้มันบ่มีเนาะ
ไม่ มันมีซื้อมัน
บอมันมีหลายอย่างการผมไปซื้อเทื่อเดียวแต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจักพัน
ไม่รู้จักพัน
อย่างน้อยๆประมาณว่า3,500นี่แหละ เดี๋ยวผมพนักเบิ่งบินอยู่ผมก็ลืม
นะครับ
ฮะ ตัวนี้มันตะกี้มันอันใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับ
บ้านนี้ผมมันมีแตะรุ่นน้อยพอดีละซ้ำนี่ตัวเก่าอันเก่ามันก็ใหญ่โพดพี่
นี่เด้ ของเก่า อันนั้นก็เป็นของเก่า
ว่าเป็นหยังนี่ละสีเดิมมันปล่อยเลยไม่ให้เบิ่งเขาดอก
ครับ ไปธรรมดาก่อนบัดนี้
ครับมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆ
นะครับ
ธรรมดาครับบ่เป็นหยังครับ
นะครับ คันนี้อ่ะพี่น้องค่างวด 4,000 กว่าบาทแบรนด์รองมันก็ได้ดีอย่างหนึ่งก็ได้รถปีสูงแล้วก็ค่างวดน้อยนะครับถ้าอยากได้แบรนด์หลักก็จะเป็นรถที่รถปีต่ำราคาแพง คันเปรียบเทียบก็วีโก้นี่บ่ได้ขี่เด้นี่ปี12นี่
ปี12ปี13ปี 13
มีแต่รักบักแพงขึ้นไปนะครับ
ปี 13นะครับคันนี้ปี13อันนี้มัน200,000ต้นนิดๆนะ200,000ต้นเองแต่ถ้าเป็นวีโก้
บ่ได้งวดนี่บ่ได้เลย
นะครับ 200,000ปลายครับมา
แพงกว่า แบรนด์รองก็ดีกว่าคือกันเนาะคันเขาดูแลรักษาเนาะ
แม่นครับนี่บ่
เราก็อยู่กับรถมาโดนแล้ว
แต่คันนี้เนาะ
ครับ
ผู้ใดก็ท่วงเลยท่วงเดือนนี้ มีแต่ผู้อยากซื้อ
แม่นบ่
เอาเดี๋ยวนี้ท่านยังถามอยู่
ครับ
เดี๋ยวสิแนะนำไปเอาพุ่น
ไปเอาน้ำผมหรอกผมจะมีกำไร
นะครับอันนี้ใช่เลย
ถ้าเอาอยู่นี่ผมก็ไม่ได้กำไร
นะครับ
อ๋ออยากได้อยู่เป็นบ่
นะครับ
มันนี่ละ
เจ้าก็ตอบเราไปไปเขาเจ้าให้เท่าใด
ครับ บ่ผมสิบอกให้ฟังผมเคยแล้ว เอาให้ลูกค้าผมให้ลูกค้าไปเท่าไหร่ผมจักบ่ผมให้เราไป30,000ตอนหนึ่งคันหนึ่งนะ เราไปขายได้นั่น32,000แล้วเขาเหยียบ โอ้เจ้ากระไรเจ้าซื้อรถข่อยเจ้าคือว่าจักเลี้ยงก็ได้หลายก็เจ้าอยู่2,000ว่าซั่นโอ้ย ข่อยก็สิเอาไปขายกำไรซะดอกข่อยสิว่าคนเฮาซื้อไปแล้วมันสิไปขายทอก่อนมันสิได้เป็นบ่ล่ะ แล้วก็เลย2,000แล้วเลยขายเขาซ้ำว่าซั่น นี่แหละข่อยเลยว่าอยากให้ราคาเดี๋ยวให้ราคาไปแล้วกับพี่น้องก็จะเอาไปขายเพราะได้กำไรเลื่อนเพิ่น2,000ผมละปวดหัวเลยโอ้ยไม่หรอกตายตายแต่ดอก
ได้หน่อย ได้หน่อยเกาเตี้ย
ได้เท่าไรก็เอาเพิ่น
คือเราเป็นคนซื้อแล้วว่าเขาให้ ได้หลายกว่าเจ้า2,000ไหมสนาความหมายก็คือเขาก็จะขายได้กับได้หลาย2,000เนาะเอามาตีให้ร้านกันสักนี่เอาร้านก็สิต้องเอาไปขายต่อกับนี้กำไรแหละเนาะแม่นบ่หัน
เนี่ย
มันต้องเข้าใจกันขอบคุณเลย
รอดูเปิดราคาใจเย็นๆนะครับ
เดี๋ยวเราเปิดราคายังไงพี่ท่านนี้ก็มอบให้รถและรถให้เรียบร้อยแล้วครับผมสิขายเท่าไดกะยาขายจาก80,000
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
90,000โชว์ซะว่าคน
ด้านหลังด้านหลังนะใจเย็นนะครับ
คันได้นี่เพิ่นสิตกใจไปกินลาบเป็ดน้ำข่อยรถบ่ซื้อซ้ำข่อยถือเลขคนละคันขาย90,000ได้
โอ้แล้ว นั่นไปกินลาบหัวหมดแล้ว
เป็นไปได้ยังไงก็ไม่ถึงนะครับแต่เราสิขายให้ลูกค้านะครับอยากได้เฝ้าโทรมานะครับเด้อ
ครับ
มาเอาเองนะครับรุ่นนี้จะให้ผมไปส่งถอดกันค่าไปส่งมันไก่ ผู้ลังคนมาช่วยเชียงใหม่ไปส่งให้แน่บริษัทมาขี่ไม่ตีไปเบิดน้ำมันก็เป็นหมื่นนะ มันบ่คุ้มพี่น้องให้พี่น้องขี่รถบัสลงมาเอารถดีบ่ดีขี่กลับรถคันห้างกับข้างทางเลยซ่อมเพราะว่าเขาขายตามสภาพแสดงรถดีป่ะครับ
ดีครับบ่มีปัญหาครับ
นี่การันตีเลยครับ
ครับ
ยุ่ง
รถดีแท้แน่นอนนะครับ
ไปไม่ไปกองอยู่
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่
ครับ
ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับที่อุดหนุน
นะครับ ฝากร้านนะครับนิดนึงครับพี่
ไปติดตามสิมอนมาโดนไป
โอ้ ได้เป็นเดือนแล้วครับ
เอาไปได้ไปเนี่ยแล้วเฮ้ยดีมากเลยครับ
ครับ เป็นเดือนครับ
ก็ยังสโลแกนได้ป่ะนี่
ฮะ
สโลแกน
มัน
ชัดเจนก็นี่ บ่มีอีกแล้วที่ผมไปลง
แม่นแม่นครับ
พี่ก็ยังเดือนถ้าเดือนนึงก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังผมไปส่งบางหันบางนี้นะครับแล้วก็เพิ่นได้กินปลาร้าอย่าลืมนะครับปลาร้าแซ่บบ่แซ่บเนี่ยคอมเมนต์ให้ผมแน่นะครับคอมเมนต์ให้ผมจักน้อยนึงถ้าแซ่บผมก็สิเฮ็ดออกมาให้อีกนะครับถ้าบ่แซ่บก็สิเอาซ้ำนี่ล่ะผู้อื่นบ่ต้องกินแล้วนะครับ
วันนี้ก็ของพี่นะครับขอบคุณพี่แล้วครับ
อ้าวขอบคุณ พี่ชายมากๆครับขอบคุณครับ
ฝากร้าน ฝากร้านนิดนึงว่าทางร้านเป็นยังไงจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับให้ลูกค้าหน่อย
ครับ
วันนี้
ดีครับ
จัดง่าย
แล้วก็จัดง่าย
ผ่านง่ายเนาะ
ผ่านง่าย
เอกสารบ่ยุ่งยาก
ไม่
เงื่อนไขไม่เยอะเงื่อนไขไม่เยอะ
ไม่เงื่อนไขไม่มีครับ
นะครับวันนี้ก็จัดง่ายๆผ่านง่ายๆนะครับกับเราแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
CIMB นะครับบริษัทเซ็นเตอร์
CIMB
นะครับอย่างมากนะครับจัดไฟแนนซ์ให้เรา
ไทย สาขาขอนแก่นขอนแก่นร้อยเอ็ด
3 วันอนุมัติผ่านเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่เอชานมากๆนะครับ วันนี้เจอกันคลิปหน้า
ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม
พรุ่งนี้ไปไหน
ยังไม่รู้เพราะดีแม็กเขารอดูเลิกอยู่แต่ที่แน่ๆ4
แต่ นะครับ
คันที่รออนุมัตินะครับผู้ใดท่านได้รถนะครับพี่น้อง รอสักครู่ตอนนี้รถบ่มีเหลืออยู่คันหนึ่งนี่แหละ2 คันนี่แหละ
วันพฤหัสเจอกันที่กรุงเทพภูเก็ตนะครับ
นะครับ จะไปกรุงเทพภูเก็ต
โอเคนะครับเจอกันนะครับ
เราเป็นสายยาวนะครับผม
วันพฤหัสนะครับสวัสดีคร
ครับผม สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ